หยอกหยอกล้อกันเล่น อีกหนึ่งท่านครับ เป็นหนึ่งท่านสุดท้ายในวันนี้เพิ่งมาแสดงความยินดีกับ เอ่อถ้าในนามก็คือพี่ต้นข้าวนั่นแหละนะครับ กับน้องเกรซนะครับ จากรายการไมค์ทองคำสามวัยนะครับซีซั่นแรก ซึ่งเจอหลาย ๆ เวทีกับน้องต้นข้าวเวลาไปประกวดด้วยกันนะครับ ปรบมือดัง ๆ สักครั้งครับผม นี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูก แนะนำตัวกับลูกอันนิดหนึ่งลูกอ่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณฐมนสุขเอี่ยม ชื่อเล่นน้องเกรซ อายุ สิบ ปี มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
นี่บ้านพี่เมืองน้องนี่เอง คนสุพรรณ
ค่ะ
อ่าไม่เหน่อนะครับ ไม่เหน่อถ้าเหน่อเราเหน่อด้วยนะครับผมเราก็ต้องบอกไม่เหน่อไว้ก่อนอ่ะช่วงนี้แล้วกันครับ กับน้องเกรซครับผม
วันนี้หนูจะมาร้องเพลงเพราะๆให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่ต้นข้าวทุกๆท่านได้ฟังกันนะคะ ขอเชิญรับฟังค่ะ
หดร้ายจริงๆทำไม ทิ้ง ให้มา จึงกับน้องไม่พูดจา ที่สัญจรรถเร่ มา น้องยังอุตส่าห์ให้พัก กาย ขอบคุณค่ะ บ้านน้องเคยนอนพี่เคยพักผ่อน กับสาวก่อนใครเขาไม่เยื่อใย น้องเปิดยิ้มโรงแรมใจ หา พิง กินไก่ กลับลืม ดูหรือหน้ามนทำให้น้องมนใจ ร้อนจากกับน้องเพียงชั่วเดือน ลืมคู่ชี ทำบิดเบือนเสียแรงเป็นเพื่อน ในเรือน ใจ ค่ะ ในห้องหัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแรมรักสอดรักแสบรักแรมไม่เหลือเยื่อใย สุดจะตรองสุดจะตรม รักล่มละลายขอปิดประตูใจ ไม่ให้มีใคร มาค้าง แรม ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณสำหรับเงินรางวัลน้ำใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ในห้องหัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแรมรักสอดรักแสบรักแรมไม่เหลือเยื่อใย สุดจะตรอมสุดจะตรม รักล่มละลายขอปิดประตูใจ ไม่ให้มีใคร มาค้างแรม ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ